สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะที่คำวอร์ดอยู่ในวงการนะคะบันเทิงจีนค่ะเราก็เป็นชาวบ้านหนึ่ง สอง สามไปด้วยกันนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์มาฝากนะคะด้วยความที่ยอดนิยมของทั้งละครแล้วก็ตัวของผู้เล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหยางจือแล้วก็ผู้ชายอีกสี่ท่านที่หล่อมากๆนะคะก็เป็นการกระตุ้นค่ะให้เกิดนะคะปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคอนเสิร์ตเฉลิมฉลองเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะถึงแม้ว่าในซีซั่นที่สองนั้นจะยังไม่ลงกำหนดว่าเมื่อไหร่ที่จะ on air ก็ตามค่ะแต่อย่างไรนะคะก็มีข่าวข่าวออกมาว่าไม่นานนี้นะคะอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้แล้วล่ะค่ะก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็ราคาตั๋วนะคะก็ถือว่าสูงมากทีเดียวสำหรับเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะก็มีการพูดถึงของชาวเน็ตจีนกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะแล้วก็ยอดจองนะคะก็ทะลุเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆสำหรับซีซั่นที่สองนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงนี้นะคะประมาณวันที่สิบเจ็ดนะคะก็ใกล้จะถึงแล้วก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลองของการจบซีซั่นแรกไปนะคะตามประกาศอย่างเป็นทางการนะคะพิธีปิดฤดูกาลแรกของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นั้นนะคะก็มีชาวเน็ตได้เปิดเผยค่าตั๋วออกมาค่ะราคาต่ำสุดของค่าตั๋วที่จะเข้าไปในงานคอนเสิร์ตเฉลิมฉลองในครั้งนี้นะคะราคาต่ำสุดก็คือ ห้าพัน หยวนนะคะเพื่อนๆแล้วก็สามอันดับแรกนั้นนะคะมีที่สูงที่สุดก็คือห้าหลักนะคะเพื่อนๆนับเอาห้าหลักห้าหลัก <laughs> ระดับขึ้นหมื่นหยวนนะคะตั้งแต่อันดับที่สาม สอง หนึ่งไปเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าแพงนะคะซึ่งชาวเน็ตจีนก็บอกว่าแพงแต่ถามว่าตั๋วหายากไหมตั๋วหายากมากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าก็โซเอาท์ไปหมดแล้วนะคะก็เลยยิ่งทำให้แบบผู้คนก็ประหลาดใจกับความนิยมแล้วก็ความประสบความสำเร็จของเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นี่แหละค่ะทีนี้นะคะพอมีคนพูดถึงประเด็นที่ว่าราคาตั๋วมันสูงมากเลยก็มีการมาพูดถึงว่ามันจะคุ้มกันหรือเปล่านะคะเขาก็บอกว่าอ่ะก่อนอื่นเลยมาดูที่ตัวนางเอกก่อนเลยคุณหยางจือนะคะก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าจะเข้ามาร่วมนะคะงานเฉลิมฉลองนี้แน่นอนค่ะซึ่งคุณหยางจือนั้นเป็นนางเอกนะคะถ้าพูดถึงในบรรดานางเอกแล้วเป็นรุ่นเนี่ยก็คือเป็นรุ่น เก้าสิบ นะคะสำหรับคุณหยางจือเนาะแล้วก็คุณหยางจือตอนนี้นะคะโอ้สวยขึ้นมากๆเลยแล้วก็มีความโดดเด่นส่วนทักษะการแสดงนั้นมีแข็งแกร่งมานานแล้วนะคะหลายปีแล้วสำหรับคุณหยางจือค่ะด้วยการตีความนะคะของการเป็นบทของเสี่ยวเยาเนี่ยเรียกได้ว่าเธอมีความตีบทแตกกระจุยค่ะมีความแม่นยำนะคะตลอดจนแสดงภาพที่มีรายละเอียดแล้วก็อารมณ์ของของความเป็นเสี่ยวเยาออกมาได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณหยางจือนั้นก็เป็นนางเอกที่แบบสร้างความตื่นตา ตื่นใจมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ค่ะ หลังจากที่ซีรีส์นั้นออกอากาศแล้วนะคะ ก็จะมีจำนวนแฟนๆเพิ่มสูงขึ้นอีกหลายล้านคนเลยนะคะ ซึ่งเขาก็มีการพูดถึงนะคะ follower หรือว่าผู้ติดตามบนเหวยป๋อนั่นแหละ แล้วก็ทรัพยากรนะคะ ซึ่งเขามักจะใช้คำนี้กันนะคะ สำหรับผู้ที่มีความเอ่อเพิ่มมูลค่านะคะ อยู่ในวงการบันเทิงของจีนรวมทั้งเหล่าบรรดาของสินค้านะคะ โฆษณาต่างๆด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าคุณหยางจือนั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นคุณหยางจือนั้นก็การันตีได้นะคะ ถึงคุณภาพแล้วก็มีการพูดถึงว่าราคาตั๋วเนี่ยที่เริ่มต้นด้วย ห้าพัน นี่โอ้โหเจอคุณหยางจือคนเดียวนี่ก็คุ้มสุดคุ้มแล้วค่ะมาถึงท่านที่สองนะคะ นอกจากคุณหยางจือแล้วเนี่ย นักแสดงนำทุกคนจากซีซั่นแรกนะคะ ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาด้วยค่ะ ในบรรดาของตัวละครเอกชายทั้งสี่คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจางว่านอี้นะคะ คุณถานเจี้ยนซือ แล้วก็คุณเติ้งเหว่ยรวมทั้งคุณหวังหงอี้นะคะ มากันหมดเลยค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็ได้รับความนิยมนะคะ สูงมากเลยโดยที่ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ หลังจากที่ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ในซีซั่นแรกนั้นจบไปค่ะ ในฐานะของนักแสดงนำชายนะคะ การแสดงของคุณจางว่านอี้ในเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นั้นก็ทำให้ทุกคนประหลาดใจกับฝีมือการแสดงของเขาค่ะ ก็ไม่เพียงแต่สไตล์การแต่งกายแบบจีน คอสตูมโบราณของเขานะคะ ที่ส่งเสริมความหล่อที่มีอยู่แล้วของเขาออกมาแบบผุดๆเลย แล้วก็ความสง่างามนะคะ อย่างที่ <laughs> อย่างที่หลายคนบอกว่าเออไม่คาดคิดว่าจะหล่อได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็การแสดงที่โดดเด่น ก็ยังทำให้คุณจางว่านอี้นั้นกลายนะคะ กลายเป็นเทพเจ้าชายในชุดจีนคอสตูมโบราณด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับนะคะผู้ที่ติดตามเพิ่มมากขึ้นเยอะแยะ แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ ต่อมานะคะมาที่ตัวละครเอกชายคนที่สองหรือว่าพระรองหนึ่งนะคะ ก็คือคุณเติ้งเหว่ยนั่นเอง ก็เป็นผู้ที่ได้รับโบนัสนะคะ จากเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเขานั้นก็ได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ นับล้านเลยทีเดียวนอกจากนี้แล้วก็ถือว่าเป็นความนิยมนะคะ เพิ่มขึ้นแบบเป็นก้าวกระโดดขึ้นไปในหลายระดับเลยละค่ะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เขาก็จะได้รับแต่บทพระเอกแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าเขานั้นได้ปลดจากตำแหน่งพระรองเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคุณเติ้งเหว่ยค่ะ รูปร่างหน้าตาหล่อเหลามากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็รอติดตามผลงานของคุณเติ้งเหว่ยในเรื่องต่อๆไปนะคะ ซึ่งก็จะเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วล่ะค่ะต่อมานะคะ ก็เป็นพระรองสองค่ะ ก็คือคุณฐานเจี้ยนซื่อนั่นเองนะคะ ในการที่ต้องเล่นสองบทบาทในซีซั่นแรกนะคะ แล้วก็การตีความฉากต่างๆ แล้วก็ ตัวละครที่แตกต่างกันของเซียงหลิวนะคะกับฝางเฟิงเป้ยอย่างแม่นยำเนี่ยก็ทำให้คุณฐานเจียนซื่อนั้นก็ได้รับนะคะโบนัสจากเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะมียอดผู้ติดตามบนเหวยปอแล้วก็ทุกบัญชีของโซเชียลมีเดียนะคะของคุณฐานเจียนซื่อนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากแล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างเป็นเอกฉันท์จากผู้ชมนะคะอย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะความนิยมส่วนตัวของเขานั้นได้ขึ้นมาแบบว่าถึงจุดใหม่แล้วนะเป็นจุดสูงสุดจุดใหม่แล้วก็ระดับทรัพยากรแล้วก็มูลค่าความนิยมในเวลาต่อมาของคุณฐานเจียนซื่อนี่ก็โอ้โหกลายเป็นทะลุนะคะทะลุบอร์ดไปทุกอย่างเลยนะคะในในหมู่ของกลุ่มเฉพาะอีกเช่นเดียวกันเพราะว่าคุณฐานเจียนซื่อมีความเก่งในเรื่องของการร้องการเต้นอยู่ก่อนแล้วนะคะอันนี้ก็ถือว่ามาในรูปแบบของการแสดงค่ะก็ถึงจุดพีคกันไปทุกๆอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะต่อมานะคะพระรองสามค่ะน้องเล็กนะคะหวังหงอี้ค่ะถึงแม้ว่าจะมีฉากที่มีความเกี่ยวข้องน้อยที่สุดในซีซั่นแรกนะคะแต่ว่าฉากของเขากับคุณหยางจือนั้นนะก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเพื่อนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นของคุณหวังหงอี้ในชุดจีนคอสตูมโบราณนะคะแล้วก็การตีความของตัวละครที่แม่นยำเนี่ยก็ได้เอ่อได้เข้ามาอยู่ในในใจนะคะของผู้ชมหลายๆคนเช่นเดียวกันแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นน้องเล็กด้วยแล้วก็ออกมาค่อนข้างจะช้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในหมู่ของผู้ชายทั้งสี่ท่านนี้ก็จะมีน้องหวังหงอี้ก็จะเอ่อเรียกได้ว่าไงดีก็จะน้อยลงมาหน่อยสำหรับความนิยมนะคะที่แบบวัดกันเป็นมูลค่าอะไรแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะอายุยังน้อยนะคะเดี๋ยวรอเรื่องต่อๆไปนะจ๊ะแต่ว่าหวังหงอี้นะคะน้องเขาก็มาแน่นอนสำหรับงานเฉลิมฉลองสำหรับห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ในซีซั่นแรกนี้แหละค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะด้วยความนิยมของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เนี่ยก็ยังทำให้นักแสดงนำหลายๆคนโด่งดังไปในคราวเดียวกันแล้วก็นักแสดงนำเหล่านี้นะคะก็จะมาร่วมงานเฉลิมฉลองด้วยล่ะค่ะนอกจากนี้ในระหว่างกระบวนการเผยแพร่นะคะบนเหวยป๋ออย่างเป็นทางการเนี่ยละครหลายเรื่องค่ะก็จะมีการเรียกได้ว่าถ่ายทอดสดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะอย่างฉากที่ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เนี่ยก็จะถูกนำมาเปิดในงานด้วยแล้วก็จะมีการพูดคุยนะคะเขาบอกว่าเรียกได้ว่างานนี้ได้แพลนเอาไว้เป็นงานที่จะจัดขึ้นอย่างมีชีวิตชีวาเลยล่ะค่ะตอนนี้ทุกคนก็เลยคาดหวังนะคะว่างานฉลองนี้มันจะต้องมีอะไรที่สวยงามสำหรับแฟนละครแล้วก็แฟนๆของพวกเขารออยู่แน่ๆเลยนะคะดังนั้นแล้วความฮอตฮิตของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่เพียงแต่ระดับการผลิตซีรีส์โดยรวมแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าคุณภาพของโครงเรื่องแล้วก็การแสดงของนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเก่งกันทุกคนเลยค่ะแล้วก็พวกเขาเหล่านั้นก็จะมาร่วมพิธีใหญ่ของ ละครเรื่องนี้แบบใกล้ชิดอีกด้วยนะคะ ก็แน่นอนว่านะคะ ราคาตั๋วมันเป็นแบบนี้ดังนั้นแล้วคุณภาพก็เลยมีการคาดหวังกันค่ะ เอาละค่ะ ก็สรุปนะคะว่าราคาตั๋วเริ่มต้นถูกสุดคือ ห้าพัน หยวนนะเพื่อนๆ อันนั้นก็คือที่นั่งในในระดับที่สี่นะคะ ห้าพัน หยวน จากนั้นในระดับ สาม สอง หนึ่ง เขาบอกว่าขึ้นไปที่ ห้า หลักนั่นก็คือหลักหมื่นหยวนขึ้นไปนะคะ พวกเรารอดูถ่ายทอดแล้วกันเนาะ <laughs> พวกเราอยู่นอกจีนไงคะก็ไม่ต้องไปแย่งกับแม่จีนนะคะ รอดูถ่ายทอดแล้วก็รอดูทางโต้อินบ้างเวยป๋อบ้าง แล้วก็ทางด้าน TikTok นะคะ เอาละค่ะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ